สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัทมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เป็นรถตัวท็อปไปใช้งานกันเลยนะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันติสเนี่ยเป็นรถที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ และตัวท็อปตัว หนึ่งจุดแปด วี นะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ รับรองว่าคันนี้ถ้าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จองก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่ารถเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์นัดเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดกไก่ยอหญิง เจ็ดสี่ห้าสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียม มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆเลยนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆ มาพร้อมไฟ daytime นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารู โลโก้ตรงกลาง ยางนะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ รอยซีลด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ ลูกค้าสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ กุญแจนะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้าปลดล็อกรถเนี่ยจากแผงข้างประตูได้เลยนะคะเนี่ยตรงมือจับอะถ้าสมมติว่าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะ เราก็สามารถปลดล็อกหรือว่าล็อกรถได้เลยนะคะ จาก กุญแจนี้นะ เพราะว่าเขาเป็น smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องกดปุ่มนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวเนาะสำหรับภายในนะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ของ Altis นะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด วี นะคะ มือจับประตูด้านในนะ เป็นแบบโครเมียมระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะ กุญแจ keyless start มือนะคะ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มี cruise control ให้นะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ อาจจะมีรอยถลอกรอยสึกหรอบ้างเล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้เดี๋ยวดูแลเก็บงานให้อีกรอบนึงนะคะ ลูกค้า เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้ปรับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะมีริ้วมีรอยบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวดูแลทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะ อ่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์เนาะอยู่ที่ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ไมล์อาจจะเยอะหน่อยเนาะแต่ว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าเขาเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาเนาะข้อดีของรถหน่วยงานนะก็คือเวลาเขาเข้าเช็คระยะเข้า maintenance หรือเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เราสามารถเช็คประวัติได้เลยนะคะ ได้เป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ ลูกค้าหน้าจอสัมผัสนะอันนี้ อ่ะนี่
โปรดกล่าวคำสั่งหลังเสียง
คือ คือเขาอ่ามีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ในตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นตัวท็อปสุดเลยของ Altis นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ นี่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ ฝ้าสวยๆนะที่บังแดดหนึ่งฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะสำหรับเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะ เบาะดำด้ายขาวนะคะ เบาะไม่มีรอยช้ำรอยฉีกรอยขาดเลยนะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยไม่มีคำว่าผิดหวังนะ รถสวยรถเดิมคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะตรงกลางนะคะ สามารถดึงลงมานะคะอ่ะดึงลงมานะ อาจจะแน่นหน่อย เป็นที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ เบาะตรงกลางนะ ดึงลงมาได้นะคะ แต่ว่าขอดึงแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามันแน่น อ่ะ ดึงได้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ดึงได้แล้วก็สำหรับอันติส หนึ่งจุดแปด วี เนี่ย ตัวเบาะเนี่ยเขาพับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าเบาะด้านหลังพับได้ด้วยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเนี่ยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดรีบติดต่อมาได้เลยนะ เพราะว่าสเปคตัวท็อปเนี่ยตัว V เนี่ยมีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ จองก่อนได้ก่อนนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ มีกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ใครสนใจโทรเข้ามาแคปหน้าจอจำทะเบียนไว้นะคะ แล้วติดต่อเข้ามาหานัดได้เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ เบาะด้านในพับได้นะจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งนะคะ บอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะ รอยซีลเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้อยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ขอบยางเดิมๆนะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อน เจ็ด ปีค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน กลางๆเท่านั้นเองนะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องค้ำนะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ แผ่นเพจของรถนะคะนี่แผ่นเพจของรถมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ตรวจสอบประวัติได้นะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ลูกค้าตัวท็อปสุดของอันติสนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะ ใครจองก่อนได้ก่อนรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้สนใจโทรมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะ ลูกค้าตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมการันตีให้เลยนะคะ รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังนะ ตรวจเช็คประวัติศูนย์บริการได้นะคะคันหน้าเดิมๆเลยไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ลูกค้าจุด mark แต้มสีจากโรงงานด้านในนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลย จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางฝากระโปรงนะคะ จิกลงไปนะเห็นรอยเล็บนะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้อยู่แล้วนะคะ ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนตรวจสอบประวัติได้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดนะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนานๆจะเข้ามาที่นะคะ กับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจนะ โทรมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ